สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเขมิศราจันทามมาจากชุมชนวัฒนธรรมวัดเจ็ดเสมียนค่ะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสุดยอดของป่าราชบุรีของดีตำบลเจ็ดเสมียนค่ะ หัวไชเท้าคัดพิเศษ ภูมิปัญญากว่า ห้าสิบ ปี ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหัวนะคะ อันนี้จะเป็นฝอย ส่วนอันนี้จะเป็นแว่นค่ะ อันนี้จะเป็นเต่านะคะ แล้วก็จะเป็นชนิดสับค่ะ แล้วก็จะเป็นชิ้นนะคะ หัวนะคะสามารถนำไปทานเป็นเครื่องเคียงได้ค่ะ ฝอยนะคะจะเป็นผัดไข่นะคะ แว่นนะคะก็จะเป็นต้มกะทิหรือต้มต้มจืดซี่โครงหมูนะคะ เต่านะคะก็จะสามารถนำไปยำนะคะ สับนะคะก็สามารถนำไปทำเป็นไข่เจียวหรือทำเป็นผัดไทยได้ค่ะ ชนิด ชนิดชิ้นนะคะก็สามารถทานกับข้างคู่ข้างเคียงกับข้าวต้มนะคะ ส่วนทางนี้นะคะจะเป็นของฝากนะคะ ถ้าพวกพี่ๆมานะคะ สามารถนำกลับไปเป็นของฝากให้ครอบครัวหรือทางญาติผู้ใหญ่ได้นะคะ ถ้าพวกพี่ๆสนใจหรืออยากได้ของฝากกลับไปนะคะ สามารถติดต่อหนูได้โดยตรงค่ะ หรือถ้าแบบอยากได้จริงๆก็สามารถโทรเบอร์หนูมาได้นะคะ วันนี้วันนี้หนูก็ยินดีนำเสนอกับพวกพี่มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ยลวิถีวันนี้นะคะ หนูพามาชมอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ที่ขึ้นชื่อของตำบลเจ็ดเสมียนค่ะ เป็นเค้กมะพร้าวอ่อนของป้ายุพายุวนากรนะคะ ซึ่งป้ายุพายุวนากรนะคะ ผลิตเค้กอันนี้ขึ้นมานานกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ เนื้อเค้กนะคะก็จะมีความหอมของใบเตยค่ะ ส่วนเนื้อครีมนะคะก็จะมีความหอมของมะพร้าวที่ทำสดใหม่ทุกวันนะคะ ถ้า ถ้าพวกพี่ๆส่วนถ้าพวกพี่กินเข้าด้วยกันนะคะ จะมีความเข้มข้นและก็อร่อยค่ะ ถ้าถ้าพี่ๆผ่านมานะคะ อย่าลืมแวะอุดหนุนร้านเค้กป้าพาด้วยนะคะ ตอนนี้หนูอยู่ที่ดวงใจโฮมสเตย์ตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณหมู่สี่ในตำบลเจ็ดเสมียน ซึ่งในตำบลเจ็ดเสมียนมีของดีมากมาย เช่น หัวไชโป๊เค้กมะพร้าวอ่อน และโฮมสเตย์สำหรับพี่ๆที่ผ่านมาในจังหวัดราชบุรี และกำลังหาที่พัก ดวงใจโฮมสเตย์เป็นอีกที่หนึ่งที่หนูยินดีนำเสนอนะคะ ขอบคุณค่ะ